ดีจ้าแม่องุ่นจ้าตามสั่งตามใจช่วงกอไผ่3เปิดนะจ๊ะ อันนี้สั่งผ่านแอปได้นะจ๊ะ คะน้าหมูกรอบไข่เยี่ยวม้าใกล้จะหมด ช่วงนี้ไม่มีกระจิกกระใจทำคลิปเลยนะคะ <sighs> เปิดเร็ว หน้ามัน ช่วงนี้ไม่มีเวลาทำคลิปเลย ไม่มีไอเดีย เมย เมย วางรถจะเหยียบไง เมื่อวานเป็นไงคู่อริมา ดำจุดขาว แล้วเมื่อนอนหลับอยู่ ลุมสกรรมเลยจ้า
ที่ร้านแม่องุ่นกรอบ